สวัสดีค่ะ พี่ป หนึ่ง วันนี้นะคะ หยิบจินตคณิตเล่มสีเขียว สองศูนย์หนึ่ง นะคะ วันนี้คุณครูจะพาทำกับลูกคิดไปด้วยกันนะคะ เหมือนทุกครั้งเลยเราจะทำกันที่คอลัมน์ สี่ เปิดไปที่หน้า สี่สิบเก้า นะคะ ต่อจากของครั้งก่อนนะ หน้า สี่สิบเก้า ให้นักเรียนดูที่คอลัมน์ สี่ เลื่อนลูกคิดมาเลยนะคะ อ่านโจทย์พร้อมกันข้อ สี่ หนึ่ง ห้าสิบเอ็ด เจ็ดสิบสี่ เจ็ดสิบ นะคะ ห้าสิบเอ็ด มี ห้า กับ หนึ่ง เจ็ดสิบสี่ มี เจ็ด กับ สี่ เจ็ด ไม่ได้บวก สอง ลบ ห้า เพิ่ม สิบ นะคะ สี่ ไม่ได้บวก ห้า ลบ หนึ่ง ดึงลงมา ต่อไป เจ็ดสิบ มี เจ็ด กับ ศูนย์ นะคะ โดยตรงได้คำตอบเท่าไหร่คะข้อนี้ หนึ่งเก้าห้า คุณครูเขียนไว้ข้างล่างก่อนก็ได้เนาะ หนึ่งเก้าห้า นะคะ ข้อ สี่ หนึ่ง เสร็จแล้วเคลียร์นะคะ ต่อไปข้อ สี่ สอง นะคะ อ่านโจทย์เลย หกสิบสี่ เจ็ดสิบเก้า ลบ สี่สิบ หกสิบสี่ มี หก กับ สี่ เจ็ดสิบเก้า มี เจ็ด กับ เก้า เจ็ด ไม่ได้บวก สอง ลบ ห้า เพิ่ม สิบ นะคะ เก้า ไม่ได้ลบ หนึ่ง เพิ่ม สิบ ลบ สี่สิบ ลบ สี่ กับ ศูนย์ ได้คำตอบเท่าไหร่คะ หนึ่งศูนย์สาม นะคะ เสร็จแล้วเคลียร์น่าจะทันนะ ต่อไปข้อ สี่ สาม สิบห้า ห้าสิบสอง สามสิบเจ็ด สิบห้า มี หนึ่ง กับ ห้า ห้าสิบสอง มี ห้า กับ สอง สามสิบเจ็ด มี สาม กับ เจ็ด เจ็ด ไม่ได้บวก สอง ลบ ห้า เพิ่ม สิบ ได้ไหมคะ ไม่ได้ลบ เก้า เพิ่ม สิบ ในหลักร้อยนะ ข้อนี้มีการทดมาหลักร้อย เพราะฉะนั้นคำตอบคือ หนึ่งศูนย์สี่ หนึ่งศูนย์สี่ นะคะ อ่า เสร็จแล้วเคลียร์ ต่อไปข้อ สี่ นะคะ สี่สิบเอ็ด ลบ สิบห้า ยี่สิบแปด สี่สิบเอ็ด มี สี่ กับ หนึ่ง ลบ สิบห้า ลบ หนึ่ง กับ ห้า ลบ ห้า ไม่ได้ ลบ สิบ เพิ่ม ห้า ยี่สิบแปด มี สอง กับ แปด แปด ไม่ได้บวก สาม ลบ ห้า เพิ่ม สิบ ได้ไหม ไม่ได้นะคะ ต้องบวก ห้า ลบ สี่ นะ ใช้สูตรนะ คำตอบคือ ห้าสิบสี่ มี ห้า กับ สี่ นะคะ ต่อไปข้อ ห้า นะ ข้อห้าโจทย์ว่า เก้าสิบห้า หกสิบแปด ยี่สิบเก้า ไม่มีลบเลย เก้าสิบห้า มีเก้ากับห้า หกสิบแปด มีหกกับแปด หกไม่ได้ลบสี่เพิ่มสิบนะคะ แปดไม่ได้ บวกสามลบห้าเพิ่มสิบ ยี่สิบเก้า มีสองกับเก้า เก้าไม่ได้ลบหนึ่งเพิ่มสิบ ข้อนี้ได้คำตอบ หนึ่งเก้าสอง หนึ่งเก้าสอง นะคะ ต่อเลยเนาะ ต่อไปที่ข้อ สี่ หก ยี่สิบเจ็ด ลบสิบเก้า สี่สิบหก นะคะ ยี่สิบเจ็ด มีสองกับเจ็ด ลบสิบเก้า ลบหนึ่งกับเก้า ลบเก้าไม่ได้ ลบสิบ เพิ่มหนึ่งนะคะ สี่สิบหก มีสี่กับหก หกไม่ได้บวกหนึ่งลบห้า เพิ่มสิบไม่ได้บวกห้าลบสี่นะคะ ใช้ฐานห้าช่วย เพราะฉะนั้นข้อนี้ตอบ ห้าสิบสี่มีห้า โทษค่ะ ห้า ห้าสิบสี่มีห้ากับสี่ นะคะ ข้อหกแล้วนะ ต่อไปข้อเจ็ด อ่านโจทย์นะคะ สามสิบหก ยี่สิบสี่ เจ็ดสิบ สามสิบหก มีสามกับหก ยี่สิบสี่ มีสองกับสี่ สองได้ไหม ไม่ได้ใช้ฐานห้านะคะ บวกห้าลบสามนะ สี่ไม่ได้ทำไงคะ ลบหก เพิ่มสิบนะคะ ต่อไปเจ็ดสิบมีเจ็ดกับศูนย์ เจ็ดไม่ได้บวกสองลบห้าเพิ่มสิบ ศูนย์ ข้อนี้ได้คำตอบ หนึ่งสามศูนย์นะคะ ต่อไปข้อ แปดนะคะ อ่านโจทย์ก่อน เก้าสิบสามลบสามสิบ แปดสิบเจ็ด เก้าสิบสามมีเก้ากับสาม ลบสามสิบ ลบสามกับศูนย์ แปดสิบเจ็ดมีแปดกับเจ็ด มาดูแปดไม่ได้บวกสามลบห้าเพิ่มสิบนะ เจ็ดไม่ได้ลบสามเพิ่มสิบไม่ได้บวกห้าลบสี่นะคะ ข้อนี้จึงได้คำตอบ หนึ่งห้าศูนย์ หนึ่งห้าศูนย์นะคะ เขียนเสร็จปุ๊บให้เคลียร์เลย ต่อไปข้อเก้า ดูโจทย์ข้อเก้า หกสิบแปด เจ็ดสิบห้า สิบสี่ หกสิบแปด มีหกกับแปด เจ็ดสิบห้า มีเจ็ดกับห้า เจ็ดไม่ได้บวกสองลบห้าเพิ่มสิบ ห้าได้ไหม ไม่ได้ลบห้าเพิ่มสิบนะคะ สิบสี่ มีหนึ่งกับสี่ หนึ่งไม่ได้ทำไงคะ บวกห้าลบสี่ สี่ไม่ได้บวกห้าลบหนึ่งนะคะ เพื่อนกัน ได้คำตอบ หนึ่งห้าเจ็ด หนึ่งห้าเจ็ดนะคะ ให้คิดสูตรให้เร็ว เมื่อเจอปัญหาดีดไม่ได้ให้ใช้ สูตรฐานสิบก่อนเสมอ ถ้าฐานสิบไม่ได้ถึงจะไปฐานห้าฐานรวมนะคะและข้อสุดท้ายแปดสิบหกลบสามสิบสี่ หกสิบเอ็ด แปดสิบหกมีแปดกับหกอันนี้ไม่เกี่ยวนะคะ ลบสามสิบสี่ลบสามกับสี่ลบสี่ไม่ได้บวกหนึ่งลบห้า หกสิบเอ็ดมีหกกับหนึ่ง หกไม่ได้บวกหนึ่งลบห้าเพิ่มสิบ หนึ่งปัดขึ้นหนึ่งเมตรข้อนี้ได้คำตอบ หนึ่ง หนึ่ง สาม นะคะ อ่าเสร็จแล้ว เดี๋ยวดูแปรงลบกระดานก่อน ทีนี้ให้นักเรียนเปิดไปหน้าห้าสิบนะคะ หน้าห้าสิบ หน้าห้าสิบ บนหัวกระดาษจะมีสูตรนะคะ ในหน้าห้าสิบเพราะเราจะทำสองหน้าในในเล่มนี้นะคะสองศูนย์หนึ่ง บนหัวกระดาษจะมีสูตรลบเก้า เท่ากับลบสิบบวกห้าลบสี่นะคะ ไม่ว่าจะเป็นลบเก้าหรือลบแปดลบเจ็ดลบหกนะคะ ทุกตัว ก็จะต้องเป็นลบสิบก่อนเสมอ นะคะ ลบสิบก่อนเสมอนะคะลบเก้าไม่ได้ลบสิบบวกห้าลบสี่เพราะว่าเก้ามีห้ากับสี่นะคะเช่นเดียวกันลบแปดไม่ได้ลบสิบบวกอะไรคะ ห้าลบสามเพราะว่าแปดมีห้ากับสามนะต่อไปลบเจ็ดไม่ได้ลบสิบบวกห้าลบสองเพราะว่าเจ็ดมีห้ากับสองนะคะต่อไปตัวสุดท้ายลบหกไม่ได้เท่ากับลบสิบบวกห้าลบหนึ่งเพราะว่าหกมีห้ากับหนึ่งเดี๋ยวเราจะเรียนสี่สูตรนี้ นะคะก่อนจะจบเล่มนี้ใกล้จะจบแล้วนะคะวันนี้เรียนที่ลบเก้าไม่ได้ เท่ากับลบสิบบวกห้าลบสี่ก่อนในหน้าห้าสิบนะคะ วิธีการพูด เราเคยเรียนมาแล้วตอนอนุบาลสามนะคะ ลบเก้าไม่ได้ เราจะต้องลบ สิบเพิ่มหนึ่งก่อนถูกไหมคะลบสิบเพิ่มหนึ่งก่อน ถ้าลบสิบเพิ่มหนึ่งไม่ได้ จึงไปหาเพื่อนแต่เก้าอ่ะไม่มีเพื่อนเก้ามีห้ากับสี่ จึงมาใช้สูตรนี้นะคะลบเก้าไม่ได้ลบสิบเพิ่มหนึ่งไม่ได้ไปหาเพื่อนเก้าไม่มีเพื่อนแต่เก้ามีห้ากับสี่ลบสิบบวกห้าลบสี่นะคะพูดพร้อมกัน ลบเก้าไม่ได้ลบสิบเพิ่มหนึ่ง ไม่ได้ไปหาเพื่อนเก้าไม่มีเพื่อนแต่เก้ามีห้ากับสี่ ลบ สิบบวกห้าลบสี่นะคะ เดี๋ยวจะพูดไปตอนดีดด้วยพูดยาวหน่อยเพื่อให้เด็กๆจำได้ นะคะรอคุณครูบ้าง มาดูข้อ ซี หนึ่ง นะคะหน้าห้าสิบนะ หน้าห้าสิบ ซี หนึ่ง อ่านโจทย์เลยแปดสิบสี่ลบสิบเก้า เก้าสิบนะคะแปดสิบสี่มีแปดกับสี่ ลบสิบเก้าลบหนึ่งกับเก้าเห็นไหมคะลบเก้าไม่ได้ลบสิบเพิ่มหนึ่งได้ไหมไม่ได้ไปหาเพื่อนเก้าไม่มีเพื่อนแต่เก้ามีห้ากับสี่ ลบสิบบวกห้าลบสี่ดึงลงมาเลยค่ะนะคะต่อไปโจทย์ยังไม่หมดต่อไปเก้าสิบมีเก้ากับศูนย์ เก้าไม่ได้ลบหนึ่งเพิ่มสิบนะคะข้อนี้ตอบ หนึ่งห้าห้านะคะ หนึ่งห้าห้า ข้อต่อไปนะคะ สี่ สอง หกสิบเจ็ด แปดสิบลบเก้าสิบสาม หกสิบเจ็ดมีหกกับเจ็ด แปดสิบมีแปดกับศูนย์เห็นไหมคะแปดไม่ได้ลบสองเพิ่มสิบไม่ได้ไปหาเพื่อนแปดไม่มีเพื่อนแต่แปดมีห้ากับสามบวกสามลบห้าเพิ่มสิบนะคะลบเก้าสิบสามลบเก้ากับสามลบเก้าไม่ได้ลบสิบเพิ่มหนึ่งไม่ได้นะคะไปหาเพื่อนนะคะตามสูตรเลยเก้าไม่มีเพื่อนแต่เก้ามีห้ากับสี่ลบสี่บวกห้า ลบสิบบวกห้าลบสี่ดึงลงมา เหลือต่อไปลบสามไม่ได้บวกสองลบห้านะคะเพราะว่าสามเป็นเพื่อนกับสองข้อนี้ได้คำตอบเท่ากับ ห้าสิบสี่มีห้ากับสี่อันนี้ไม่เกี่ยวนะคะ ตอบห้ากับสี่ ต่อไปข้อสามนะคะโจทย์ว่าสามสิบสี่ลบยี่สิบเก้า เจ็ดสิบสอง สามสิบสี่ ลบยี่สิบเก้าลบสองกับเก้า ลบเก้าไม่ได้ลบสิบเพิ่มหนึ่งไม่ได้ไปหาเพื่อนเก้าไม่มีเพื่อนแต่เก้ามีห้ากับสี่ลบสิบบวกห้าลบสี่ดึงลงมานะคะเจ็ดสิบสองมีเจ็ดกับสองโดยตรงข้อนี้ตอบ เจ็ดสิบเจ็ดนะคะบรรทัดไหนที่เป็นเลขโดยตรงให้รีบดีดเลยนะคะจะได้ไม่ช้า ต่อไปข้อสี่โจทย์บอกว่าหกสิบสาม แปดสิบเอ็ดลบห้าสิบเก้า หกสิบสามมีหกกับสาม แปดสิบเอ็ดมีแปดกับหนึ่ง แปดได้ไหมคะแปดไม่ได้ลบสองเพิ่มสิบไม่ได้ไปหาเพื่อน แปดไม่มีเพื่อน แต่แปดมีห้ากับสามบวกสามลบห้าเพิ่มสิบ หนึ่งปัดขึ้นหนึ่งเมตรนะคะต่อไปลบห้าสิบเก้าลบห้ากับเก้าลบห้าไม่ได้ลบสิบเพิ่มห้านะคะลบเก้าได้ไหมลบเก้าไม่ได้ลบ ลบเก้าไม่ได้ลบหนึ่ง ลบสิบเพิ่มหนึ่งไม่ได้ไปหาเพื่อนนะคะเข้าโจทย์เลยเข้าสูตรเลยเก้าไม่มีเพื่อนแต่เก้ามีห้ากับสี่ลบสิบบวกห้าลบสี่ดึงลงมา ข้อนี้ได้คำตอบแปดสิบห้ามีแปดกับห้านะคะ ต่อไปข้อห้าแล้วนะคะ แปดสิบสี่ลบหกสิบเก้า ยี่สิบเอ็ด แปดสิบสี่มีแปดกับสี่ ลบหกสิบเก้าลบหกกับเก้าลบเก้าไม่ได้ลบสิบเพิ่มหนึ่งไม่ได้ ไปหาเพื่อนเก้าไม่มีเพื่อนแต่เก้ามีห้ากับสี่ลบสิบบวกห้าลบสี่ดึงลงมานะคะยี่สิบเอ็ดมีสองกับหนึ่งโดยตรงเพราะฉะนั้นข้อนี้ตอบสามสิบหกมีสามกับหกนะคะ ต่อไปโจทย์ข้อ สี่ หก ยี่สิบแปด เก้าสิบหกลบสิบเก้า ยี่สิบแปดมีสองกับแปด เก้าสิบหกมีเก้ากับหก เก้าไม่ได้ลบหนึ่งเพิ่มสิบนะคะหกไม่ได้ลบสี่เพิ่มสิบไม่ได้ไปหาเพื่อนหกไม่มีเพื่อนแต่หกมีห้ากับหนึ่งบวกหนึ่งลบห้าเพิ่มสิบนะคะเป็นฐานรวมเหมือนกัน ต่อไปลบสิบเก้า ลบหนึ่งกับเก้าลบเก้าไม่ได้ลบสิบเพิ่มหนึ่งได้ไหม ไม่ได้ไปหาเพื่อนนะคะเข้าสู่เก้าไม่มีเพื่อนแต่เก้ามีห้ากับสิบลบสิบบวกห้าลบสี่ดึงลงมาข้อนี้ได้คำตอบเท่ากับหนึ่งศูนย์ห้านะคะหนึ่งศูนย์ห้าข้อ สี่ หก นะ ต่อไป ข้อ สี่ เจ็ด นะคะโจทย์บอกว่าเก้าสิบสี่ลบห้าสิบเก้า สามสิบสอง เก้าสิบสี่มีเก้ากับสี่ลบห้าสิบเก้าลบห้ากับเก้าลบเก้าไม่ได้ลบสิบเพิ่มหนึ่งก็ไม่ได้ไปหาเพื่อนเก้าไม่มีเพื่อนแต่เก้ามีห้ากับสี่ ลบสิบบวกห้าลบสี่นะคะ ยังไม่หมดสามสิบสองมีสามกับสอง สามไม่ได้ลบเจ็ดเพิ่มสิบไม่ได้ไปหาเพื่อนสามเป็นเพื่อนกับสองบวกห้าลบสองลงมาสองปัดขึ้นสองเมตรข้อนี้จึงได้คำตอบหกสิบเจ็ดมีหกกับเจ็ดนะคะ เริ่มต้องใช้สูตรแทบจะทุกบรรทัดเลยนะคะตั้งใจนิดนึงข้อแปดนะคะโจทย์บอกว่าหกสิบสอง แปดสิบลบเก้าสิบเอ็ด หกสิบสองมีหกกับสอง แปดสิบมีแปดกับศูนย์ แปดไม่ได้ลบสองเพิ่มสิบไม่ได้ไปหาเพื่อนแปดไม่มีเพื่อนแต่แปดมีห้ากับสามบวกสามลบห้าเพิ่มสิบนะคะต่อไปลบเก้าสิบเอ็ดลบเก้ากับหนึ่งลบเก้าไม่ได้ลบสิบเพิ่มหนึ่งได้ไหมคะไม่ได้เข้าสูตรเลยไปหาเพื่อนเก้าไม่มีเพื่อนแต่เก้ามีห้ากับสี่ลบสิบบวกห้า ลบสี่แล้วก็ลบหนึ่งลงมาคำตอบได้เท่ากับ ห้าสิบเอ็ดนะคะห้าสิบเอ็ดมีห้ากับหนึ่ง ต่อไปข้อเก้าแล้วนะคะข้อเก้า แปดสิบสี่ลบยี่สิบเก้า เจ็ดสิบสอง แปดสิบสี่มีแปดกับสี่นะคะลบยี่สิบเก้าลบสองกับเก้าลบเก้าไม่ได้ลบ สิบเพิ่มหนึ่งไม่ได้ไปหาเพื่อนเก้าไม่มีเพื่อนแต่เก้ามีห้ากับสี่ ลบสิบบวกห้าลบสี่นะคะ เจ็ดสิบสองมีเจ็ดกับสอง เจ็ดไม่ได้ เจ็ดไม่ได้ลบสามเพิ่มสิบไม่ได้ไปหาเพื่อนเจ็ดไม่มีเพื่อนแต่เจ็ดมีห้ากับสองบวกสองลบห้าเพิ่มสิบและสองอีกตัวหนึ่งนะคะคำตอบที่ได้คือ หนึ่ง สอง เจ็ด หนึ่ง สอง เจ็ดนะคะ ในหน้านี้เราไล่สูตรเกือบครบเลยต่อไปข้อสิบนะคะข้อสุดท้ายเจ็ดสิบเอ็ด สิบสามลบหกสิบเก้า เจ็ดสิบเอ็ดมีเจ็ดกับหนึ่ง สิบสามมีหนึ่งกับสามลบหกสิบเก้าลบหกกับเก้าลบเก้าไม่ได้ลบสิบเพิ่มหนึ่งได้ไหมไม่ได้ไปหาเพื่อนเก้าไม่มีเพื่อนแต่เก้ามีห้ากับสี่ ลบสิบบวกห้าลบสี่ดึงลงมาเพราะฉะนั้นคำตอบคือ สิบห้ามีหนึ่งกับห้านะคะ ยากไหมมันยากตรงที่ต้องพูดเนี่ยแหละเวลาเราดีดเองเราอาจจะไม่ต้องพูดทุกบรรทัดแต่เวลาคุณครูสอนคุณครูต้องพูดเพื่อให้คนที่ยังไม่แม่นสูตรทำได้นะคะ คุณครูทวนให้อีกนิดนึงก่อนที่จะมาใช้สูตรฐานรวม ลบเก้าไม่ได้ต้องใช้ฐานสิบก่อนคือลบสิบเพิ่มหนึ่ง ไม่ได้จึงไปหาเพื่อนแต่เก้าไม่มีเพื่อนเก้ามีห้ากับสี่ จึงเข้าสูตรว่าลบสิบบวกห้าลบสี่นะคะเดี๋ยวเราจะมาเจอกันครั้งหน้าก็จะเป็นลบแปดลบเจ็ดลบหกนะคะแล้วพบกันใหม่นะคะสำหรับในวันนี้การบ้านของเราอยู่ที่หน้าสี่สิบเก้าและห้าสิบสองหน้านะคะสวัสดีค่ะ